เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งเร่ขายลอตเตอรี่ เดินตากฝนที่เทกหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา เธอเพียงแค่อยากหาที่แห้งเพื่อหลบฝนชั่วคราว แต่ทันทีที่บานประตูไม้เก่าๆค่อยๆแง้มออก กลิ่นควันธูปจางๆจากหิ้งพระในมุมห้องกลับทำให้เธอชะงักงัน เธอก้าวเข้าไปใกล้ เท้าสั่นไหว หัวใจราวกับถูกบีบรัด เมื่อเห็นใบหน้าบนกรอบรูปตั้งอยู่เหนือบาทธูปนั้น เป็นตัวเธอเองไม่มีทางผิดแน่ ผมมัดสูง ดวงตากลมโต รอยยิ้มสดใส รูปนั้นตั้งอย่างเรียบร้อยท่ามกลางควันธูปที่ลอยคลุ้ง ด้านล่างระบุวันเดือนปีเกิดและวัน เสียชีวิตอย่างชัดเจน เธออ่านแล้วขนลุกซู่ มันคือวันเดือนปีที่เธอเชื่อมาตลอดว่าเป็นของตัวเอง แต่กลับจบเร็วกว่าความเป็นจริงถึง 9 ปี คุณลุงคุณป้าคะ ถ้าช่วงเวลานั้นเป็นเรื่องจริง คุณลุงคุณป้าจะทำอย่างไร เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ทั้งชีวิตรู้จักแค่ความรักจากแม่ผู้เหน็ดเหนื่อยที่เธอเชื่อว่าเป็นแม่แท้ๆ กลับต้องถูกรั้งเข้าไปในวังวนของความลับที่สั่นสะเทือนหัวใจ ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าทุกท่านเข้าสู่สุขใจในบั้นปลาย เรื่องราววันนี้จะพาคุณลุงคุณป้าไปยังพื้นที่ชนบทในจังหวัดนครสวรรค์ ที่ซึ่งเด็กหญิงชื่อดาวใจเติบโตมากับแม่ท่ามกลางความยากลำบากแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักทว่า สิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับตัวเองชื่อ วันเกิดอะตัวตนกลับกลายเป็นเพียงหน้ากากที่สวมอยู่ผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง ที่มีแววตาอาบด้วยน้ำตา เรียกเธอด้วยชื่ออีกชื่อหนึ่ง เรียกเธอว่า ลูก ราวกับได้เห็นวิญญาณที่จากไปกลับมาอยู่ตรงหน้า หากวันหนึ่ง เด็กที่เราคิดว่าเป็นลูกแท้ๆของเรา กลับมีใครอีกคนปรากฏตัวขึ้นแล้วบอกว่า นี่คือลูกที่ตายไปเมื่อ 9 ปีก่อน คุณลุงคุณป้าจะทำอย่างไร เราจะยึดลูกไว้ด้วยสุดหัวใจ หรือจะปล่อยให้ความจริงได้พูดแทน ระหว่างสายเลือดกับความผูกพัน อะไรคือสิ่งที่กำหนดคำว่า แม่ หากคุณลุงคุณป้ารู้สึกสะเทือนใจกับเรื่องราวนี้ ขอฝากกดติดตามและแชร์ช่องสุขใจในบั้นปลายให้ถึงมือคนที่คุณรัก เพราะบางความจริงที่ไม่น่าเชื่อ อาจซ่อนอยู่หลังสิ่งที่เราคิดว่าคุ้นเคยที่สุด และเพราะบางครั้ง ความจริงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรามองเห็น แต่อยู่ในสิ่งที่เราไม่กล้าเผชิญหน้า ดาวใจอายุครบ 12 ปี อาศัยอยู่กับแม่ชื่อโสภิตในบ้านเล็กๆ ริมทุ่งหญ้าร้างของจังหวัดนครสวรรค์สองแม่ลูกพึ่งพาอาศัยกัน บางวันมีข้าวกิน บางวันก็ต้องอดทน ตอนกลางวัน แม่จะปั่นจักรยานขายดอกไม้ไปตามถนนในตลาดอำเภอ ส่วนดาวใจก็หอบลอตเตอรี่เดินเท้าจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อจะมีใครเมตตาซื้อสักใบสองใบ ทุกวันล้วนเป็นการต่อสู้อย่างเงียบงัน แต่ดาวใจไม่เคยบ่น เธอรักแม่มาก เห็นมือแม่ที่แห้งกร้าน เพราะลมแดดลมฝน เห็นรอยด้านหนาที่เล่าถึงการเสียสละอาย่างไม่มีถ้อยคำ เคยมีครั้งหนึ่ง เธอถามแม่ว่าทำไมไม่พักอยู่บ้านสักวัน โสภิตเพียงลูบหัวเธอเบาๆแล้วยิ้มอ่อนโยนว่า เพราะมีลูก แม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย บ่ายวันนั้นฝนเทกนำลำลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัวดาวใจกำลังเดินอยู่บนถนนลูกรังที่เปียกเฉอะแฉะท้องฟ้าสีหม่นครึ้มราวกับจะถล่มลงมาลมแรงหอบเอาหยาดฝนหนักๆสาดเข้าหน้าเธอกอดลอตเตอรี่แน่นไว้กับอกวิ่งหาที่หลบฝนถนนว่างเปล่าไม่มีร้านค้าไม่มีหลังคาให้พึ่งพิงมีเพียงทุ่งกว้างกับเสียงลมที่โหยหวน เธอเริ่มตื่นตระหนกฝนยิ่งตกหนักขึ้นเสื้อผ้าเปียกชุ่มเท้าลื่นไถลในโคลนลมเย็นพัดแทรกเข้ามาตามนิ้วมือเธอสั่นจนฟันกระทบกันเดินไปพลางภาวนาในใจขอให้เจอชายคาสักแห่งดวงตาเธอมองผ่านม่านฝนขาวโพลนแล้วที่ปลายถนนหลังแถวต้นหมากเธอเห็นบ้านไม้หลังเก่าๆหลังหนึ่ง ดาวใจรีบวิ่งไปยืนหอบอยู่ใต้ชายคาน้ำฝนหยดจากผมลงมาปะทะใบหน้าเธอตะโกนขึ้นว่า มีใครอยู่ไหมคะหนูขอหลบฝนสักครู่ค่ะ มีเพียงเสียงฝนตอบกลับกระหน่ำหลังคาสังกะสีเก่าเธอตะโกนอีกครั้งเสียงเบาลงเพราะความหนาวและความกลัวไม่มีใครขานรับเธอเอื้อมมือไปผลักประตูไม้ประตูเปิดออกเบาๆโดยไม่ล็อกเธอยืนลังเลอยู่หน้าประตูหนูขอเข้าไปหลบฝนแป๊บเดียวนะคะ ไร้เสียงคนไร้เงาผู้ใดมีเพียงกลิ่นธูปบางๆลอยออกมาจากภายในบ้านมืดสลัวดาวใจเดินเข้าไปแม้ขาจะยังสั่นเพราะหนาวแต่หัวใจก็เริ่มสั่นเพราะบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้เธอไม่รู้เลยว่าเพียงไม่กี่ก้าวข้างหน้าจะพาเธอเข้าใกล้ความลับที่ถูกฝังมานานเกือบ10 ปี ในความเงียบงันของบ้านไม้หลังเก่าแสงจากตะเกียงน้ำมันสลัวๆตรงมุมห้องส่องให้เห็นกำแพงที่เปื้อนคราบตะไคร่ดาวใจย่ำเท้าเลอะโคลนบนพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบก้าวอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวไม่มีเสียงคนในบ้านมีเพียงเสียงฝนกระทบชายคาและกลิ่นธูปลอยเอื่อยอยู่ในอากาศทำให้เธอขนลุกโดยไม่รู้ตัว ดวงตาเธอหยุดอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องตรงนั้นท่ามกลางข้าวของเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นมีหิ้งพระจัดอย่างเรียบร้อยบาตรธูปตั้งอยู่ตรงกลางควันลอยกรุ่นราวกับเพิ่งมีคนจุดเทียนแดงสองเล่มที่ไหม้ไปครึ่งหนึ่งยังเปล่งแสงให้เห็นรูปถ่ายที่ตั้งอย่างสงบด้านบนดาวใจเดินเข้าไปใกล้และแล้วหัวใจเธอก็ราวกับถูกบีบรัด รูปถ่ายคือใบหน้าของเธอเอง ผมถักเป็นเปียสองข้างมัดด้วยริบบิ้นผ้าสีแดงดวงตากลมโตเบิกกว้างรอยยิ้มเด็กน้อยเปล่งประกายอยู่ท่ามกลางดอกลิลลี่สีขาวบนหิ้งพระเธอรู้สึกราวกับกำลังมองเข้าไปในกระจกพิศวงหัวใจของดาวใจเต้นแรงไม่หยุดมือเธอสั่นเมื่ออ่านตัวหนังสือใต้รูปถ่ายนั้นว่าดวงใจ 2012 2015 3 ปีของชีวิตชื่อที่ไม่คุ้นหูแต่ใบหน้านั้นคือเธอเอง ดาวใจถอยหลังสมองหมุนวนเป็นไปไม่ได้คนที่ยังมีชีวิตอยู่จะมีรูปวางบนหิ้งพระได้อย่างไรทำไมวันเกิดถึงตรงกับสิ่งที่แม่เคยเล่าเธอไม่เข้าใจแต่ความกลัวเย็นเยียบแทรกผ่านปลายนิ้วไล่ไปจนถึงกลางหลังจนเธอปล่อยโฮออกมา เธอหันหลังวิ่งหนีแต่ยังไม่ทันก้าวออกพ้นประตูเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นด้านหลังเสียงฝีเท้าลากช้าๆดาวใจหยุดชะงักมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากหลังผ้าม่านอายุประมาณ40กว่ามวยผมขึ้นสูงใบหน้าซูบตอบแต่แววตากลับเปล่งประกายเหมือนได้เห็นสิ่งที่ไม่อาจเป็นไปได้ เธอยืนตัวแข็งอยู่ครู่หนึ่งแล้วจู่ๆขาก็สั่นผ้าในมือร่วงลงพื้นเธอยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลพราก ดวงใจลูกแม่ เสียงเธอสั่นไหวปนสะอื้นไม่มีคำถามไม่มีความลังเลมีเพียงเสียงเรียกที่ปวดร้าวราวกับเพิ่งได้เจอวิญญาณที่เคยหลงหายไป ดาวใจยืนนิ่งตัวสั่นถอยหลัง1 ก้าว 2 ก้าวทุกอย่างหมุนวนราวกับฝันร้ายฝนยังคงตกกระหน่ำด้านนอกแต่พายุที่แท้จริงเพิ่งเริ่มขึ้นในหัวใจของเธอ ดาวใจวิ่งฝ่าฝนอย่างบ้าคลั่งทุกย่างก้าวที่เปื้อนโคลนเหมือนฝังลึกในความกลัวที่ไม่เคยรู้จักรูปถ่ายบนหิ้งที่เป็นใบหน้าของเธอเองเสียงเรียกสะอื้นดวงใจลูกแม่ยังคงก้องอยู่ในหัวเหมือนกลองที่ตีกระหน่ำลงบนหัวใจดวงน้อยๆเมื่อบ้านไม้หลังเล็กปรากฏใต้แสงฟ้าแลบที่ปลายทุ่งดาวใจพุ่งเข้าไปเหมือนนกน้อยตกใจโสภิตกำลังนั่งเงียบๆปะเสื้อผ้าใต้แสงตะเกียงน้ำมันที่ริบหรี่เงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงประตูเปิดกระแทกเห็นดาวใจตัวเปียกโชกใบหน้าซีดขาวดวงตาแดงก่ำเธอก็ตกใจรีบลุกขึ้นทันที ดาวใจลูกเป็นอะไรไปตายแล้วทำไมตากฝนจนเปียกแบบนี้ เธอไม่ตอบในทันทีน้ำฝนยังหยดจากผมลงบนแก้มผสมกับน้ำตาอุ่นๆดาวใจเดินตัวสั่นเข้ามาใกล้จ้องมองเข้าไปในตาแม่ครั้งแรกในชีวิตแววตาของเธอไม่ใช่ความไร้เดียงสาอีกต่อไปแต่คือความสงสัยที่บีบรัดใจ แม่แม่เป็นแม่แท้ๆของหนูหรือเปล่า คำถามนั้นลอยอยู่ท่ามกลางเสียงลมวีดีผ่านช่องหน้าต่างทำให้โสภิตนิ่งงันมือของเธอหยุดกลางอากาศเข็มที่ถืออยู่ตกลงพื้นตาเธอเบิกกว้างปากเม้มแน่นแล้วไม่กี่วินาทีต่อมาเธอก็ยิ้มฝืดๆถามอะไรแบบนั้นลูกหนูคิดมากไปแล้วคนหน้าเหมือนกันมีถมไปเขาคงจำผิดหน้า แต่รูปบนหิ้งเหมือนหนูมากเลยแม่ดาวใจพูดเสียงสะอื้นริมฝีปากสั่นวันเกิดก็ตรงกันเขาเรียกหนูว่าดวงใจ โสภิตหันหน้าหนีมือขยุ้มชายเสื้อแน่นเธอไม่พูดอะไรอีกไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่ยืนยันความเงียบนั้นทำให้ดาวใจเย็นยะเยือกถึงหัวใจ คืนนั้นทั้งคืนเธอไม่อาจข่มตาหลับเสียงฝนนอกชายคาเหมือนกระซิบคำถามร้อยพันเข้ามาในหัวเราเป็นใครกันแน่ทำไมถึงมีรูปถ่ายนั้นทำไมแม่ถึงเงียบ รุ่งเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะโผล่พ้นแนวไผ่ดาวใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่เธอเคยได้จากการนอนกอดแม่ฟังเสียงหายใจหอบเหนื่อยหลังจากทำงานมาทั้งวัน แล้วเธอก็ตัดสินใจจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง เธอต้องรู้ความจริงแม้ความจริงนั้นจะบาดลึกถึงหัวใจ บ้านกลางทุ่งเช้าวันนั้นยังคงเงียบงัน ถูกย้อมด้วยสีเทาหม่นหลังฝนเมื่อคืน ดาวใจยืนลังเลอยู่หน้าประตู มือเล็กกำชายเสื้อแน่น หัวใจเต้นระรัวเหมือนจะทะลุอก แต่เธอรู้ว่า เธอต้องเดินเข้าไป เธอไม่อาจทนใช้ชีวิตต่อไปอีกแม้เพียงวันเดียว กับคำถามที่แขวนค้างอยู่ในใจ คราวนี้ เมื่อดาวใจเคาะประตู ผู้หญิงวัยกลางคนคนนั้น แม่กมลได้ยืนรออยู่แล้ว เธอไม่แปลกใจที่เห็นดาวใจกลับมา และก็ไม่ได้รีบเร่งเข้ามากอดเหมือนครั้งแรก เธอเพียงแค่ก้าวถอยไปด้านข้าง เปิดประตูออก แล้วพยักหน้าเชื้อเชิญให้ดาวใจเข้ามา ดาวใจนั่งลงบนเก้าอี้ มือยังคงสั่น แต่แววตาของเธอเข้มแข็งกว่าเมื่อวาน โดยไม่ต้องให้ถาม แม่กมลก็จุดธูปหนึ่งดอกอย่างเงียบๆ ปักลงในบาตรธูปเก่าหน้ารูปถ่ายที่มีเปลวเทียนล้อมอยู่ จากนั้นเธอนั่งลง ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า มองตามสายธูปที่ลอยล่องขึ้นไปในอากาศ ลูกเหมือนดวงใจมาก เธอเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงต่ำๆ เหมือนจนแม่คิดว่ากำลังฝัน ตอนที่เห็นลูกยืนอยู่ในบ้านเมื่อวาน ดาวใจกัดริมฝีปาก นั่งเงียบฟังอย่างตั้งใจ ปี 2015 บ้านเก่าของแม่เกิดไฟไหม้ตอนนั้นแม่ พ่อของลูก และดวงใจที่เพิ่งอายุ3 ขวบ อยู่กันในบ้านไฟลุกจากห้องครัวตอนกลางดึกแม่เพียงแค่คว้าตัวดวงใจวิ่งออกมาได้ทัน แต่ในความมืดและควัน เด็กน้อยหลุดมือแม่ เสียงของแม่กมลเริ่มสะอื้น มือเธอกำชายเสื้อแน่น ดวงตาแดงก่ำ พ่อของลูกวิ่งกลับเข้าไปช่วย แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ออกมาอีก ไฟเผาทุกอย่างจนหมด พบเพียงร่างของพ่อ แต่ดวงใจไม่มีใครเจอร่าง ไม่มีแม้แต่ร่องรอย ตั้งแต่นั้นมา แม่ก็ไม่เคยหลับได้อย่างสงบอีกเลย เธอเอ่ยเสียงแผ่ว ทุกคนบอกว่าลูกตายแล้ว แต่แม่รู้ถ้ายังไม่เห็นศพ ก็ยังมีหวัง ทุกปีแม่ไปวัด ขอพรทุกสิ่งที่ฟ้าและพระจะรับฟัง ขอให้ลูกยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ดาวใจน้ำตาซึม พูดไม่ออก รูปบนหิ้งพระแม่ให้ช่างวาดขึ้นจากความทรงจำของแม่เอง แม่กมลชี้ไปที่รูป แม่มักจะสงสัย ถ้าดวงใจยังอยู่ ตอนนี้จะเป็นอย่างไร จะเรียนอยู่ชั้นไหน ยังจำแม่ได้ไหม เธอมองดาวใจอีกครั้ง ไม่กระพริบตา แล้วลูกก็เดินเข้ามา เหมือนฝันที่กลายเป็นจริง ดาวใจหันหน้าหนี ไม่กล้ามองตอบ แต่ในใจของเธอ คำพูดเหล่านั้นร้อยเรียงกันอย่างเงียบงัน เชื่อมโยงเศษเสี้ยวความรู้สึกที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในหัวใจตนเอง เปลวไฟครั้งนั้นอาจจะเผาดีดของใครคนหนึ่ง และอาจจะเผาความเชื่อทั้งหมดที่เธอเคยมีต่อชีวิตตัวเอง หลังจากเล่าเรื่องราวเจ็บปวดนั้นจบ แม่กมลลุกขึ้น เดินเข้าไปในห้องด้านในแล้วกลับออกมาพร้อมกล่องไม้เก่าๆในมือกล่องนั้นซีดสีด้วยกาลเวลา ฝาปิดเริ่มปริ แต่เธออุ้มไว้ราวกับของล้ำค่า เธอวางกล่องลงบนโต๊ะ ค่อยๆเปิดฝากล่องออกช้าๆ แล้วดันไปให้ดาวใจ ดูสิลูก นี่คือทั้งหมดที่แม่เก็บไว้ได้ของดวงใจ ดาวใจก้มลงมอง ดวงตาละเลียดไปทีละชิ้นในกล่อง สิ่งแรกคือสูติบัตรที่เหลืองกรอบ มุมกระดาษขาดนิดหนึ่ง เธอหยิบขึ้นมา หัวใจบีบรัดเมื่ออ่านชื่อว่าดวงใจกมล เกิดวันที่ 17 เมษายน 2012 วันเกิดนั้นตรงกับสิ่งที่แม่โสภิตเคยบอกเธอ ถัดมาเป็นสมุดฉีดวัคซีน มีตราประทับของโรงพยาบาลจังหวัดนครสวรรค์ในช่องชื่อผู้ปกครองเป็นลายเซ็นเสนกมลธิดา พร้อมภาพถ่ายติดมุมสมุดเป็นรูปเด็กหญิงอายุ3 ขวบใบหน้ากลมๆ ดวงตาสดใส รอยยิ้มเต็มเปี่ยมเหมือนกับรูปวัยเด็กของดาวใจที่เคยเห็นในบ้าน แต่สิ่งสุดท้ายในกล่อง คือสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจสร้อยข้อมือผ้าสีชมพูที่ซีดลงตามกาลเวลา ได้ปริตามรอยพับหลายจุดบนผ้าผืนนั้น ด้วยลายปักที่ไม่เรียบร้อยแต่แน่นหนา มีใครบางคนปักชื่อดวงใจ ด้วยด้ายสีแดง เธอหยิบมันขึ้นมา มือสั่นระริก ดวงตาเธอกระพริบรัว ริมฝีปากเม้มแน่น หัวใจราวกับมีมือที่มองไม่เห็นบีบแน่นจนเจ็บ สร้อยข้อมือนั้นดาวใจเคยเห็นในความฝันของตัวเอง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว หลายต่อหลายครั้งในฝันแปลกๆ เธอมักจะเห็นตัวเองยืนอยู่ในบ้านไม้ มีสร้อยผ้าสีแดงผูกที่ข้อมือเล็กๆ ทุกครั้งที่ตื่นขึ้น เธอคิดว่าเป็นแค่จินตนาการ แต่มาวันนี้มันอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ชัดเจนราวกับพระอาทิตย์ที่ขึ้นนอกทุ่งเปียกชื้น ดาวใจมองแม่กมล แววตาเต็มไปด้วยคำถามนับพันที่เธอไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน แม่กมลไม่พูดอะไรอีก เธอเพียงพยักหน้าอย่างช้าๆ น้ำเสียงสั่นเครือ สร้อยเส้นนั้นแม่ปักให้ลูกตอนลูกอายุ2 ขวบ ด้วยมือแม่เอง ทุกเข็มเย็บ คือทุกคืนที่แม่เฝ้าลูกเวลาลูกเป็นไข้ และในวินาทีนั้น ดาวใจก็รู้หัวใจของเธอเพิ่งเปิดประตูบานใหม่ แต่ประตูนั้นจะพาเธอไปที่ใด เธอก็ยังไม่กล้าก้าวข้ามผ่าน บ่ายวันนั้น ท้องฟ้ายังคงหม่นเทาเหมือนจิตใจของดาวใจ เมฆสีเทาปกคลุมทั้งท้องฟ้าเหนือทุ่งนา ลมพัดเบาๆพร้อมกลิ่นดินชื้นหลังตก ดาวใจจูงมือแม่กมลกลับไปยังบ้านไม้หลังเล็กที่ชายหมู่บ้าน ที่ซึ่งเธอเติบโตมา 12 ปีเต็ม เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ น้ำตา และมื้ออาหารเรียบง่ายกับแม่ที่เธอเชื่อมาตลอดว่าเป็นแม่แท้ๆ ถนนกลับบ้านในวันนี้ช่างยาวนานอย่างประหลาด มือของดาวใจอยู่ในมือแม่กมล เล็กและนุ่ม แต่เหมือนแบกน้ำหนักบางอย่างที่บรรยายไม่ได้ แม่กมลไม่พูดมาก เพียงเงียบๆเดินไป สายตาติดตามทุกฝีก้าวของลูกสาวที่เคยคิดว่าสูญเสียไปตลอดกาล เมื่อทั้งสองมาถึง โสภิตกำลังซาวข้าวหลังบ้าน เธอหันกลับมา ใบหน้าแสดงความยินดีเมื่อเห็นลูกกลับมา แต่แววตานั้นกลับมืดลงทันทีเมื่อเห็นว่าคนที่มากับดาวใจคือใคร ร่างเธอชะงัก มือที่ถือกระชอนซาวข้าวก็หยุดนิ่ง น้ำข้าวล้นออกมา แต่เธอกลับไม่รู้ตัวเลย ดาวใจคนนี้คือใครลูก โสภิตพยายามพูดด้วยเสียงปกติ แต่คำพูดนั้นแผ่วเบา ราวกับจะล้มลงต่อหน้าพายุที่กำลังมา ดาวใจกลืนน้ำลายก้าวขึ้นไปหนึ่งก้าวแม่นี่คือแม่กมลหนูอยากให้แม่ฟังสิ่งที่เธอพูด โสภิตรีบเช็ดมือกับชายเสื้อก้าวขึ้นบันไดมายืนขวางหน้าประตูบ้านเหมือนกำแพงบางๆกั้นกลางระหว่างสองโลกสายตาของเธอมองแม่กมลไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความรุนแรงแต่คือความระวังและสับสน แม่กมลบีบมือลูกสาวเบาๆแล้วพูดด้วยเสียงช้าๆพยายามควบคุมอารมณ์ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อแย่งอะไรทั้งนั้นฉันแค่อยากรู้เธอเคยช่วยเด็กผู้หญิงชื่อดวงใจจากเหตุไฟไหม้ปี 2015 ที่อำเภอตากลี้หรือเปล่า โสภิตอึกอักไปหนึ่งวินาทีแล้วรีบส่ายหัวฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไรฉันไม่รู้จักใครชื่อนั้นลูกสาวฉันชื่อดาวใจอยู่กับฉันตั้งแต่เกิดพวกเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอดีตของเธอ แล้วทำไมสูติบัตรของหนูถึงตรงกันดาวใจพูดขึ้นเสียงสั่นสะท้อนความสงสัยสร้อยข้อมือที่ปักชื่อดวงใจสมุดฉีดวัคซีนวันเกิดทุกอย่างตรงกับลูกของเธอหมดเลยทำไมแม่ไม่พูดอะไรเลย มันก็แค่บังเอิญเท่านั้นโสภิตรีพูดแต่มือเธอกำชายเสื้อแน่นขึ้นเรื่อยๆหน้าคล้ายกันก็มีเยอะแยะชื่อเหมือนกันก็มีอย่าพูดอะไรเพ้อเจ้อเลยดาวใจ แต่แววตาของเธอไม่กล้ามองตาลูกสาวเลยเอาแต่มองไปรอบๆหลีกเลี่ยงความเงียบอันหนักอึ้งปกคลุมทั้งสามคนดาวใจมองแม่บุญธรรมแล้วหันไปมองแม่กมลเธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่ระหว่างสองกระแสน้ำฝั่งหนึ่งคือโลกที่เธอเคยรู้จักอีกฝั่งคือประตูที่เพิ่งเปิดสู่ความจริงที่ถูกปิดบังและเธอไม่แน่ใจว่าจะสามารถย้อนกลับไปได้อีกหรือไม่ ท่ามกลางความตึงเครียดที่อัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออกทุกคำพูดระหว่างทั้งสามคนเปรียบเสมือนกรรไกรที่ตัดทะลุม่านแห่งความลับที่ถูกปิดไว้มานานดาวใจยืนนิ่งดวงตาแดงก่ำขณะที่โสภิตกก้มหน้าสองมือประสานกันแน่นเหมือนกำลังเกาะเกี่ยวกับความสงบสุดท้ายแม่กมลยังคงรักษาสีหน้าเยือกเย็นแต่สายตาเต็มไปด้วยความหวังผสมความเจ็บปวดเหมือนกำลังต่อสู้ระหว่างความปรารถนาที่จะได้ลูกกลับคืนกับความสงสารต่อผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้า แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าทุกอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นได้หลุดรอดเข้าไปในหูของเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปป้าพรพันธ์โดยนิสัยเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นแถมยังมีอคติกับโสภิตจากเรื่องเล็กๆในชุมชนป้าแอบยืนฟังอยู่หลังต้นกล้วยข้างบ้านได้ยินทุกคำทุกประโยค ตาเธอลุกวาวทันทีที่ได้ยินคำว่าลักเด็กแม้ไม่มีใครพูดคำนี้ออกมาเลยสักคนแค่เศษความจริงที่ได้ยินก็เพียงพอให้จินตนาการของเธอจุดไฟแห่งความสงสัยขึ้นมาในหัว ตายจริงลักเด็กหลายปีที่ผ่านมานี่มันปิดบังเรื่องลูกคนอื่นเหรอเธอบ่นพึมพำแล้วรีบยกชายกระโปรงวิ่งตัดทางเล็กหลังบ้านไม่ทันได้ใส่รองเท้าเท้าเปล่าของเธอเหยียบหินกรวดจนเจ็บแต่ไม่สนใจเธอมุ่งหน้าไปยังศาลาประชาคมหมู่บ้านที่ซึ่งมีอาสาสมัครรักษาความสงบประจำอยู่ ลักเด็ก มีคนลักเด็ก ป้าพรพันธ์ตะโกนลั่นจากที่ไกล วิ่งพลางโบกไม้โบกมืออย่างบ้าคลั่ง อยู่บ้านยายโสภิตนั่นแหละ หล่อนลักลูกคนอื่นมาเลี้ยงตั้ง10 กว่าปี พอแม่แท้ๆเขาตามหามาถึงบ้านยังไม่ยอมคืน หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบก็พลันวุ่นวายขึ้นมาทันที เพื่อนบ้านที่กำลังกวาดลาน รดน้ำต้นไม้ต่างก็หยุดมือหันมามองตามเสียงเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเป็นระลอก เจ้าหน้าที่อบต.ที่ได้ยินข่าวรีบโทรแจ้งตำรวจอำเภอ แม้เรื่องราวยังไม่กระจ่าง แต่จากปากป้าพรพันธ์มันได้กลายเป็นคดีใหญ่ไปแล้ว ในขณะเดียวกัน ภายในบ้านไม้หลังเล็กที่ดาวใจ โสภิตและแม่กมลยังยืนปะทะอารมณ์กันอย่างสับสน ไม่มีใครรู้เลยว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ความสงบอันเปราะบางของที่นี่กำลังจะถูกฉีกกระชากด้วยเสียงหวอรถตำรวจและเครื่องแบบที่บุกเข้ามาราวพายุ เสียงเครื่องยนต์ดังลั่นที่หน้าบ้าน แล้วจอดลงกระทันหัน ดาวใจสะดุ้งหันกลับไป หัวใจแทบร่วงจากอกเมื่อเห็นตำรวจ3 นายในเครื่องแบบเดินลงจากรถ ตามด้วยเจ้าหน้าที่อาสาอีก2 คน ในมือพวกเขาคือใบแจ้งความที่ป้าพรพันธ์เขียนอย่างลวกๆ หมึกเปื้อนน้ำฝน พร้อมลายเซ็นหวัดๆ ใบหน้าของโสภิตซีดเผือด แม่กมลยืนนิ่ง ส่วนดาวใจยืนนิ่งอึ้ง ตำรวจอาวุโสที่สุดก้าวมาข้างหน้า พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่ไม่แข็งกร้าว พวกเราได้รับแจ้งว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะมีการกักเด็กโดยมิชอบ ขอเชิญทั้ง3ท่านไปที่สถานีเพื่อให้ปากคำครับ ไม่ใช่แบบนั้น ดาวใจร้องลั่น วิ่งเข้ากอดแม่บุญธรรมแน่น แม่หนูไม่ได้ลักใคร แม่หนูไม่ทำผิดอะไรเลย เธอกรีดร้อง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เด็กหญิงทรุดลงคุกเข่ากับพื้นดิน มือเกาะชายเสื้อของผู้หญิงที่เลี้ยงดูเธอมา12 ปีแน่น ร่างเล็กๆของเธอสั่นระริก เหมือนจะปกป้องทุกอย่างจากสิ่งที่กำลังถาโถมเข้ามา โสภิตกอดดาวใจแน่น น้ำตาเธอก็พรั่งพรูออกมา เธอพูดไม่ออก ไม่มีแรงแม้จะปฏิเสธหรืออธิบาย มีเพียงอ้อมกอดของแม่ที่แห้งเหี่ยว ที่กำลังยึดเหนี่ยวลูกที่เธอรู้ว่าอาจจะต้องจากกันตลอดไป แม่กมลยืนอยู่ด้านหลัง ดวงตาแดงก่ำมองดูสองแม่ลูกกอดกันท่ามกลางลานบ้านเปียกฝน ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรู้สึกผิด แต่แล้ว เธอก็สูดหายใจลึก เดินขึ้นไปพูดกับตำรวจว่า ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้ใหญ่โต ฉันไม่ได้มาแจ้งความ ฉันขอเพียงอย่างเดียว ขอให้ฉันกับเด็กคนนี้ได้ตรวจ DNA ทุกอย่างเงียบลงทันที ลมพัดผ่านลานบ้าน ใบตองเสียดสีส่งเสียงแผ่วราวกับลางร้ายจากฟ้า ตำรวจหันมองทีละคน แล้วพยักหน้า ได้ครับ แต่ก่อนอื่น ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือ เราจำเป็นต้องพิสูจน์ความจริงตามกฎหมาย ดาวใจไม่ร้องไห้อีกแล้ว เธอเงยหน้าขึ้นมองผู้หญิงทั้งสองคน คนหนึ่งคือแม่ที่ให้เธอเติบโตมากับความอบอุ่น อีกคนคือแม่ที่อาจเป็นผู้ให้กำเนิดท่ามกลางคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ เธอรู้สึกราวกับตกอยู่ในโลกสีเทาไร้ทางออก และคำตอบเดียวกำลังรออยู่ในสายเลือดลึกสุดในร่างกายของเธอ ที่สถานีตำรวจอำเภอตากลี้ ห้องสอบสวนเล็กๆที่ทาผนังสีเขียวอ่อน ตอนนี้กลายเป็นที่คุมขังหัวใจของทุกคน ดาวใจนั่งอยู่ระหว่างผู้หญิงสองคนข้างหนึ่งคือโสภิตแม่บุญธรรมที่เธอเรียกว่าแม่ มาตลอด 12 ปี อีกข้างคือแม่กมลผู้ที่ยืนยันด้วยทุกความรู้สึกว่าเธอคือลูกสาวที่หายไปจากกองเพลิงในวันนั้น บรรยากาศในห้องตึงเครียดจนเหมือนจะขาด เสียงใบพัดเพดานหมุนแกรกๆก็ไม่อาจไล่ความเงียบอึดอัดที่คลุ้งไปทั่ว เจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่งอยู่ตรงหน้าเปิดแฟ้มเอกสาร จดรายละเอียดทีละประเด็น สูติบัตร รูปถ่ายหน้าหิ้งพระ สร้อยข้อมือปักชื่อ สมุดวัคซีน และใบคำร้องขอตรวจ DNA ที่แม่กมลเพิ่งเขียนด้วยลายมือสั่นๆแต่แน่วแน่ หลังจากเขียนบันทึกอยู่นาน เจ้าหน้าที่ก็เงยหน้าขึ้น พูดด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง เราจะดำเนินการเก็บตัวอย่าง DNA ในช่วงบ่ายวันนี้ ผลตรวจจะออกภายในไม่กี่วัน ระหว่างรอผล เด็กจะถูกดูแลชั่วคราวที่ศูนย์ช่วยเหลือเด็กประจำอำเภอ คำพูดยังไม่ทันจบ โสภิตก็ผวาลุกขึ้น ยกมือไหว้ทั้งน้ำตา เสียงสั่นสะอื้น ไม่ ขอร้องเถอะอย่าพาหนูไปไหนเลย เด็กมันไม่เคยอยู่ห่างฉันเลยแม้แต่วันเดียวตั้งแต่เกิดมา มันก็อยู่กับฉันตลอด แม่กมลเองก็ลุกขึ้นเช่นกัน น้ำตาเอ่อคลอ รีบพูดต่อ ฉันเข้าใจว่าคุณรักเด็กคนนี้ แต่ฉันก็เป็นแม่ เป็นแม่แท้ๆของเธอ ฉันเสียลูกไปครั้งหนึ่งแล้ว ฉันทนไม่ได้ถ้าจะต้องเสียอีก ดาวใจนั่งนิ่ง ดวงตาแห้งผากราวกับร้องไห้จนหมดน้ำตา เธอมองผู้หญิงทั้งสองคน มือข้างนี้จับมือข้างนั้น ไม่รู้ว่าควรจะเกาะมือใครไว้ หัวใจของเธอเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองซีก หนูอยากอยู่กับแม่ เธอพูดเบาๆ ราวกระซิบ แล้วเธอก็หันไปมองโสภิต แต่ถ้าแม่โกหกหนูมาตลอด 12 ปีที่ผ่านมา แม่ยังเป็นแม่ของหนูอยู่หรือเปล่า คำถามนั้นร่วงลงกลางห้อง เจ็บแสบและเงียบงัน เจ้าหน้าที่ตำรวจลูบหน้าผาก ถอนหายใจเบาๆ ผมเข้าใจครับ นี่ไม่ใช่คดีธรรมดา แต่มันคือโศกนาฏกรรมของหัวใจ เขาหันไปมองดาวใจ น้ำเสียงอ่อนลง ตอนนี้หนูกลับไปอยู่กับแม่บุญธรรมได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแล เมื่อผลตรวจออก เราจะดำเนินการตามขั้นตอน ผู้หญิงทั้งสองพยักหน้าพร้อมกัน ราวกับเชือกที่มัดหัวใจพวกเธอแน่นมาทั้งวัน เพิ่งคลายออกเล็กน้อย แต่ในแววตาของพวกเธอ ไม่มีใครรู้สึกโล่งใจจริงๆ เพราะความเป็นแม่ไม่เคยวัดได้ด้วยเลือดเนื้อหรือกระดาษเซ็นชื่อ ไม่กี่วันต่อมา ซองผลตรวจที่ประทับตราโรงพยาบาลกลางจังหวัดถูกส่งมายังสถานีตำรวจอำเภอตากลี้ ในบ่ายวันที่ฟ้าครึ้มเต็มไปด้วยเมฆเทา ทุกคนมาพร้อมหน้า ดาวใจนั่งตรงกลาง ขนาบข้างด้วยโสภิตและแม่กมล แต่ละคนเก็บความกังวลไว้เงียบๆ ห้องสอบสวนกลับเข้าสู่ความเงียบเหมือนวันแรก ต่างกันเพียงครั้งนี้ความจริงอยู่แค่เอื้อม เจ้าหน้าที่เปิดซอง ดึงกระดาษผลตรวจออกมา อ่านด้วยเสียงชัดเจนแต่ช้าๆ DNA ของเด็กหญิงดาวใจตรงกับแม่กมลธิดาด้วยความแม่นยำ 99.998% จึงสามารถสรุปได้ว่า ดาวใจคือบุตรสาวแท้ๆของนางกมลธิดา มีชื่อกำเนิดว่าดวงใจกมล ทุกอย่างราวกับหยุดนิ่งในวินาทีนั้นลมเงียบลงหัวใจก็เหมือนหยุดเต้นดาวใจเงยหน้าขึ้นดวงตากลมโตมองว่างเปล่าเพียงประโยคสั้นๆแต่เย็นเยียบได้พลิกคว่ำโลกที่เธอเคยรู้จักทุกอย่างถล่มลงเหมือนปราสาททราย ข้างๆแม่กมลโผเอามือปิดหน้าร้องให้สะอื้นเสียงดังกังวานเหมือนบทสวดขอบคุณฟ้าหลังรอคอยเกือบ10 ปีเธอยื่นมือที่สั่นระริกออกมาอยากจะโอบกอดลูกแต่ดาวใจไม่ขยับแววตาเธอลอยไปในระหว่างเส้นแบ่งของความจริงและความเจ็บปวดไม่แน่ใจว่าอะไรคือสิ่งที่ควรเชื่อ โสภิตไม่ร้องเสียงดังเธอเพียงแค่ก้มตัวไหล่สั่นไหวก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้นกระเบื้องเย็นมือที่ผอมแห้งของเธอกำขาเก้าอี้แน่นเหมือนพยายามยึดไว้ไม่ให้ล้มลง ฉันไม่ได้ตั้งใจลักเด็กฉันเป็นแค่แม่ค้าขายของธรรมดาวันนั้นฉันเดินผ่านบ้านที่ไฟไหม้แล้วเห็นเด็กน้อยนอนหมดสติอยู่บนกองเถ้าถ่านหน้ามอมแมมมือขาเลือดซิบไม่มีใครอยู่เลยฉันตกใจเลยอุ้มเธอไปที่สถานีอนามัยใกล้ๆเสียงเธอขาดห่วงมือเช็ดน้ำตาไม่หยุด พอตื่นขึ้นมาเธอเรียกฉันว่าแม่ฉันคิดว่าพ่อแม่ของเธอคงตายไปแล้วในกองเพลิงฉันรอรอคนมารับเธอแต่ไม่มีใครเลยฉันทิ้งเธอไม่ลงฉันก็เลยเลี้ยงไว้เอง ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นลูกใครฉันแค่คิดว่าฟ้าประทานเธอมาให้ฉัน ดาวใจบีบมือของตัวเองแน่นเธอหันไปมองแม่กมลแววตาเต็มไปด้วยพายุแล้วหันกลับมามองโสภิตแม่ที่แม้จะจนก็เคยยอมแบ่งข้าวคำสุดท้ายให้เธอ แม่คนไหนจริงแม่คนไหนปลอมหรือทั้งสองก็เป็นแม่คำถามนั้นไม่หลุดออกจากปากแต่ฉายชัดอยู่ในแววตาเปียกน้ำตาของเด็กหญิงอายุ12 ปีผู้ที่เพิ่งเข้าใจว่าบางครั้งความจริงก็คือแผลลึกที่สุดในหัวใจ หลายสัปดาห์ต่อมาในห้องพิจารณาคดีเล็กๆของศาลอำเภอตากลี่คดีนี้จบลงด้วยการไต่สวนสั้นๆแต่เต็มไปด้วยน้ำตาหลังจากพิจารณาหลักฐานคำให้การและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีให้ความร่วมมือของโสภิตตลอดการสืบสวนคณะผู้พิพากษาจะมีคำวินิจฉัยว่า โสภิตไม่ได้มีเจตนาครอบครองเด็กเธอไม่ได้ปิดบังตัวตนของเด็กโดยเจตนาการที่เธอเลี้ยงดูดาวใจมาตลอด12 ปีล้วนเป็นผลจากสถานการณ์ฉุกเฉินและความเมตตามิใช่ความต้องการเป็นเจ้าของ ศาลมีคำพิพากษาให้คุมประพฤติในพื้นที่เป็นเวลา1 ปีโดยไม่ดำเนินคดีอาญา เมื่อผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินจบห้องพิจารณาคดีเงียบลงในทันทีแม่กมลจับมือดาวใจไว้แน่นส่วนโสภิตก็ก้มหน้าลงน้ำตาไหลเงียบๆไม่ใช่เพราะความอยุติธรรมแต่เพราะคำตัดสินนี้ก็หมายถึงว่าเธอจะไม่ใช่แม่ตามกฎหมายของดาวใจอีกต่อไป แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือปฏิกิริยาของดาวใจเธอไม่ปล่อยมือจากแม่บุญธรรมของตนในสายตาเธอต่อให้ความจริงชัดเจนเพียงใด12 ปีที่ได้อยู่กับแม่กับมื้อข้าวธรรมดากับผ้าชุบน้ำเวลาป่วยกับอ้อมกอดยามหกล้มไม่อาจถูกลบด้วยกระดาษผลตรวจ DNA หรือคำพิพากษาใดๆหลังจากวันนั้นดาวใจย้ายไปอยู่กับแม่กมลที่บ้านไม้กลางทุ่งนาที่ซึ่งกรอบรูปหน้าหิ้งพระได้ถูกปลดลงแทนที่ด้วยรูปถ่ายใหม่ของทั้ง3คนดาวใจแม่กมลและแม่โสภิต ดาวใจยังคงกลับไปเยี่ยมแม่สะโพดทุกสัปดาห์พร้อมดอกไม้รอยยิ้มและเรื่องราวในโรงเรียนเหมือนทุกอย่างไม่เคยมีการพรากจากส่วนโสภิตแม้จะไม่ได้เป็นแม่ในเอกสารแต่ก็ยังเป็นแม่ในหัวใจ ในตอนแรก ระหว่างแม่กมลกับโสภิตมีเพียงช่องว่างของความรู้สึกผิดและบาดแผล แต่กาลเวลา และความรักที่มีให้เด็กคนเดียวกัน ได้ค่อยๆละลายความแหลมคมในใจ พวกเธอเรียนรู้ที่จะนั่งเคียงข้างกัน ช่วยกันทำกับข้าวให้ดาวใจ พาเธอไปโรงเรียน นั่งด้วยกันในวันแสดงหน้าเวทีของลูก ไม่มีใครพูดออกมา แต่ต่างก็เข้าใจว่า ดาวใจไม่ใช่ของใครคนเดียว เธอคือผลลัพธ์ของความเป็นแม่ในสองรูปแบบ หนึ่งจากสายเลือด หนึ่งจากความรักและการประสานกันของสองผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่คือลมหายใจใหม่ที่โชคชะตามอบให้หลังพายุชีวิต หลายปีต่อมา สิ่งที่เคยเป็นความลับ เคยเป็นน้ำตา เคยเป็นข่าวลือที่สั่นสะเทือนทั้งอำเภอตาคลี ตอนนี้กลายเป็นเพียงความทรงจำเงียบๆในหัวใจของสามคนที่เคยเดินผ่านพายุไม่พึงประสงค์ด้วยกัน ดาวใจโตขึ้นแล้ว ดวงตาไม่ไร้เดียงสาเหมือนวันวาน แต่ยังอบอุ่นและลึกซึ้งด้วยร่องรอยของอดีต เธออาศัยอยู่กับแม่กมลในบ้านไม้ที่ได้รับการซ่อมแซม แต่แทบทุกวันก็ยังแวะไปหาแม่โสภิตแม่อีกคนที่เคยอุ้มเธอหนีออกจากเปลวไฟ และรักเธอด้วยชีวิตอันเปล่าเปลี่ยว ในทุกเทศกาล ทั้งสามคนจะช่วยกันเตรียมสำรับอาหาร ประรูปถ่ายเก่าๆที่กรอบเปื่อย นั่งล้อมวงเล่าความหลังด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ปราศจากความโทษ ปราศจากความแคลงใจ ดาวใจยังจำได้ดี วันหนึ่งที่โรงเรียนขอให้ยื่นข้อมูลสำหรับนักเรียนที่มีภูมิหลังพิเศษ เธอยื่นรูปถ่ายหนึ่งใบให้ครูประจำชั้น รูปที่เธอยืนอยู่ระหว่างแม่สองคน ยิ้มอย่างสดใส มือซ้ายจับมือแม่กมล มือขวาจับมือแม่โสภิต เธอพูดเพียงประโยคเดียว ทำให้ทุกคนที่ได้ยินถึงกับน้ำตาคลอ หนูมีแม่สองคน คนหนึ่งให้กำเนิดหนู อีกคนช่วยหนูจากความตาย แม้จะไม่มีสายเลือด แต่ความรักที่แม่โสภิตให้หนูไม่อาจไม่เรียกว่าคำว่า แม่ รูปถ่ายใบนั้นถูกแขวนไว้ในทั้งสองบ้าน บ้านของแม่แท้ และบ้านของแม่ผู้มีพระคุณ และนั่นคือบทสรุปที่ดามที่สุด ไม่ใช่เรื่องว่าใครถูกใครผิด ใครได้ลูก ใครต้องยอมแพ้ แต่คือความจริงที่ได้รับการยอมรับด้วยความเมตตา เด็กคนหนึ่งได้เติบโตในความรักที่เพียงพอจากสองแม่ สองโลก สองอดีต แต่มีปัจจุบันร่วมกัน เพราะโลกใบนี้ บางครั้งไม่ได้แยกขาวดำด้วยสายเลือด แต่อยู่ที่หัวใจและการที่มนุษย์ยังยึดเหนี่ยวกันไว้ ไม่ใช่ด้วยหน้าที่ แต่ด้วยความรักที่ไม่มีขอบเขต หากเรื่องราวของดาวใจทำให้คุณลุงคุณป้ารู้สึกซาบซึ้งใจ ขอฝากแชร์วิดีโอนี้ให้ถึงมือคนที่คุณรัก เพราะบางที หน้าที่ใดที่หนึ่ง อาจยังมีแม่คนหนึ่งที่กำลังเสียสละเงียบๆ เด็กคนหนึ่งที่เติบโตกับคำถามไม่มีคำตอบ หรือครอบครัวหนึ่งที่กำลังรอปาฏิหาริย์เล็กๆ เพื่อเชื่อมร้อยสิ่งที่เคยหล่นหายไป